กลางป่าทึบของนครนายก มีเมืองหนึ่งที่ผู้คนเล่าขานต่อกันมารุ่นแล้วรุ่นเล่า เมืองที่ไม่มีในแผนที่ ไม่มีถนนเข้าสู่ใจกลาง ไม่มีใครบอกทางได้อย่างชัดเจน ที่นั่นคือดงละคร เมืองลี้ลับที่ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าถึงได้ เพราะผู้ที่ไม่มีศรัทธาจะไม่สามารถมองเห็นประตูของมันได้เลย สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องส่องปาฏิหาริย์ขอนำเรื่องราว เมืองดงละคร เมืองลับแลนครนายก แดนต้องห้ามของผู้ไม่มีศรัทธานำมาเสนอให้ท่านได้รับฟัง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามรับฟังพร้อมกันเลยครับ ดงละครคือชื่อของตำบลหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก แต่ในตำนานพื้นบ้าน ดงละครไม่ใช่แค่พื้นที่ธรรมดา แต่เป็นดินแดนที่เชื่อว่าซ้อนทับกับอีกโลกหนึ่ง ตามคำเล่าของชาวบ้านโบราณ เคยมีคนหลงป่าเข้าไปในดงละคร แล้วพบกับเมืองหนึ่งที่สวยงาม มีผู้คนแต่งกายด้วยผ้าไหม มีวิหารทองคำมีเสียงดนตรีไทยแว่วจากลึกในป่า แต่พอเดินกลับมาทุกอย่างกลับเงียบงัน และเมื่อหันกลับไปมองเมืองอีกครั้ง เมืองนั้นก็หายไป ตำนานเมืองลับแลคือเรื่องราวของเมืองที่ซ่อนตัวอยู่จากสายตาของมนุษย์ มีคนเล่ากันว่า ดงละครเคยเป็นหนึ่งในดินแดนเหล่านั้น เป็นเมืองของผู้ที่มีบุญ เมืองของคนที่มีศีล มีธรรม และเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่ากันว่า ประตูเมืองลับแลในดงละครจะเปิดเฉพาะกับผู้ที่ใจใสสะอาดเท่านั้น หากใครมีจิตอาฆาตเห็นแก่ตัวหรือไม่เคารพบูชา แม้จะเดินผ่านกลางเมือง ก็จะเห็นแค่ต้นไม้กับดินโคลนธรรมดา ในดงละครยังมีตำนานของพระฤาษีผู้บำเพ็ญเพียรในถ้ำลึก ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นผู้ปกปักรักษาพลังงานของดินแดนนี้ บริเวณภูเขายายปลี ซึ่งอยู่ใกล้เคียงนั้น ถูกกล่าวว่าเป็นจุดที่มีคลื่นพลังลี้ลับ มีคนจำนวนมากขึ้นไปแล้วรู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่ตลอดเวลา หรือบางคนก็หลงทาง ทั้งที่มีแค่ทางเดินเส้นเดียว ว่ากันว่าพระฤาษีที่จำศีลณถ้ำนั้นยังไม่ละสังขาร และจะปรากฏตัวเฉพาะกับผู้ที่มีบุญเท่านั้น ช่วงก่อนปี 2500 เคยมีพิธีกรรมลับในหมู่บ้านแถบดงละคร โดยกลุ่มของชาวบ้านเชื้อสายพราหมณ์ที่สืบสายบูชาพระอินทร์ พวกเขาจะไม่เปิดเผยสิ่งที่ทำ แต่ในคืนวันเพ็ญจะมีเสียงสวดโบราณดังก้องจากกลางป่า โดยที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ หลายคนเชื่อว่า ดงละครเป็นศูนย์กลางพลังจิต และมีผู้เฝ้าประตูที่สามารถรู้ได้ว่าใครควรหรือไม่ควรเข้ามา มีเรื่องเล่าว่า ชายคนหนึ่งในยุคสงครามโลก เดินหลงเข้าป่าดงละครเพื่อหนีทหารญี่ปุ่น เขาเล่าว่าได้พบกับอีกเมืองหนึ่งที่มีหญิงสาวหน้าตางดงามยิ้มให้ เขาอยู่ที่นั่น1 วัน กินอาหารและพักอย่างสงบสุข แต่เมื่อเขาเดินจากมาและมองนาฬิกา เวลากลับผ่านไปแล้ว7 วัน เขากลับสู่หมู่บ้าน แต่พบว่าทุกคนคิดว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว ไม่มีใครเชื่อว่าเขาไปเจอเมืองนั้นจริงๆ แต่เขาเองก็ยืนยันและกล่าวไว้ว่า คนที่เห็นเมืองดงละคร จะไม่มีวันลืมความรู้สึกนั้นได้เลย มันเหมือนกลับบ้าน หลายครั้งที่มีผู้บุกป่าดงละครเพื่อสำรวจ จะมีเรื่องเล่าถึงงูเฝ้าทางตัวใหญ่เท่าต้นไม้ บางคนเชื่อว่านี่คือนาค หรือผู้พิทักษ์แห่งเส้นทางระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ งูนั้นจะไม่ทำร้ายถ้าไม่ถูกท้าทาย แต่ถ้ามีใครพกของไม่บริสุทธิ์หรือมาเพราะความโลภ มักจะมีอันเป็นไป เช่น หลงทางนานหลายวัน เครื่องใช้ไฟฟ้าพัง หรือรถดับไม่ทราบสาเหตุ บางคนเชื่อว่าหากงูปรากฏตัวแปลว่า ประตูเมืองกำลังเปิด เรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่นั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ประสบการณ์ลี้ลับจากเมืองดงละครในจังหวัดนครนายก มีสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง เป็นเมืองโบราณ มีซากเมืองเป็นป่ารกชัก มีการปรับปรุงบางส่วน จึงทำให้น่ากลัวน้อยลงเมื่อเทียบกับอดีต มีการขึ้นทะเบียนของกรมศิลปากรว่าเมืองดงละคร สถานที่แห่งนี้ เวลาเดือนเพ็ญจะมีเสียงมโหรีบรรเลงเพลงโบราณแว่วมา เหมือนมีการแสดงละครใน มีผู้คนพยายามไปสืบเสาะดูว่า เพลงลอยมาจากที่ไหน แต่ก็ไม่มีใครพบ การมีเพลงมโหรีแว่วมานี้เอง ชาวบ้านจึงเรียกกันว่า ดงละคร 3 เดือนที่ผ่านมา ผมสนใจเรื่องนี้ จึงขับรถยนต์ลุยเข้าไปกลางดึก เข้าไปท่ามกลางป่ารกชักที่เชื่อว่ามีวิญญาณอยู่ ขับรถเข้าไปถึงใจกลางป่าอันน่ากลัว เวลาประมาณ3 ทุ่ม ข้างทางมีแต่ความมืดสนิท คนที่ประสาทอ่อนคงไม่กล้าเข้าไปแน่ๆ พอถึงใจกลางพื้นที่ที่น่ากลัวก็ดับเครื่อง ปิดไฟดับสนิท มองเห็นแต่ความมืด ก็ทำจิตว่า ถ้าในบริเวณนี้มีวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลือ ก็ขอให้ออกมาคุยกัน เรายินดีที่จะช่วยพวกท่าน อึดใจใหญ่ๆ ก็มีร่างเงาของหมู่คนลอยมาช้าๆ จากแนวป่าเบื้องหน้า พอมาใกล้ก็เห็นว่าเป็นกลุ่มคนในชุดโบราณประมาณ8 คน เป็นหญิงมากกว่าชาย จึงสอบถามกันทางจิต เพราะภาษาโบราณคงไม่กระดิกหูทั้งสองฝ่าย ได้ความว่าที่นี่หัวหน้าเป็นผู้หญิง ได้รับคำสั่งจากนครหลวง คือนครธม ให้มาสร้างเมืองเพื่อขยายอาณาจักร เพื่อจัดหาธัญญาหารส่งเข้าเมืองหลวง มาทำก่อสร้างได้3 ปียังไม่ทันเรียบร้อยก็เกิดโรคระบาดทางน้ำ เกิดโรคหากิน ผู้คนตายเกือบหมด จาก700 คนเหลือไม่ถึง100 คน จึงต้องทิ้งเมืองกลับนครไป วิญญาณคนที่ตายก็ยังคงอยู่ที่นี่ และรอคอยคนที่มีวิชามาช่วยปลดปล่อย พวกตนมาจากในวังจึงเล่นเครื่องบรรเลงเพลงมโหรีได้ เพื่อการรอคอยพวกเราดีใจที่ท่านมา เรารู้ว่าท่านช่วยเราได้ เรามีความตั้งใจที่จะช่วยพวกท่าน แต่สิ่งแรกที่ปรารถนาคืออะไร คำตอบที่ได้ ตอนโรคหาระบาด พวกเราหิวน้ำมากจนกระทั่งบัดนี้ จึงอยากขอน้ำสะอาดก่อน และขอให้แผ่บารมีปลดปล่อยพวกเราด้วย จึงบอกพวกเขาไปว่า รับรู้แล้ว และจะมาอีกครั้งในอีก2 วันข้างหน้า เมื่อครบกำหนด เราก็ชวนสมาชิกชมรมอีกคนมาด้วย ซื้อน้ำสิงขวดกลางใส่เต็มท้ายรถมาตอนกลางวัน ก็ขับรถวนหาสถานที่ ก็พบว่ามีศาลาโล่งอยู่แห่งหนึ่ง จึงเข้าไป พบว่ามีคนมาถวายพระพุทธรูปขนาดเล็ก และตัวละครนางรำเกือบ500 ตัว เพื่อให้สมกับเป็นดงละครนางรำ เราทยอยเปิดขวดทุกขวด แล้วจึงอัญเชิญพลังของพระพุทธบารมีอันศักดิ์สิทธิ์เข้าลงในน้ำทุกหยด เพื่อเพิ่มกำลังในการปลดปล่อยวิญญาณ เมื่อเรียบร้อยก็กล่าวอัญเชิญวิญญาณทั้งหลายที่รอคอยอยู่ทั่วดงละครให้มา เพราะเราเอาน้ำมาให้แล้วตามที่สัญญาไว้ ทันทีที่กล่าวจบ วิญญาณเล็กๆ ที่เรืองแสงเหมือนหิ่งห้อยนับร้อยๆบินลอยวนมา แล้วจุ่มตัวลงในขวดน้ำทุกขวด เหมือนผึ้งโฉบลงดอกไม้เพื่อดูดน้ำหวาน แล้วก็บินมาวนรอบๆตัวพวกเราเพื่อแสดงมุทิตา แล้วค่อยๆลอยขึ้นฟ้าจางหายไปจนหมดสิ้น ใช้เวลาไม่เกิน10 นาที เราสองคนที่ไปด้วยกัน รู้สึกอิ่มใจที่ได้ช่วยให้วิญญาณที่ทนทุกข์ทรมานอยู่หลายร้อยปี ได้ไปผุดไปเกิดเสียที ข้างศาลาที่ว่า พบว่ามีต้นไม้ใหญ่ จึงเพ่งพบว่าเป็นเทพารักษ์สององค์ดูแลอยู่ ก็สวัสดีเขาไป และถัดไปมีบ่อน้ำเก่าลึกลับ มีร่องรอยว่ามีคนมาตัก ก็ก้มลงมอง สัมผัสได้กับพลังที่ดีมาก จึงขอแสดงความเคารพ ขอให้แสดงตน ปรากฏว่าเป็นพญานาค มีอายุมากจนตัวเป็นสีขาว เขาบอกว่าบ่อน้ำนี้ศักดิ์สิทธิ์ เข้ามาเฝ้านานแล้ว หันไปดูจึงเห็นป้ายที่ทางการทำไว้อธิบายว่า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เหมือนน้ำมนต์ผู้ใดดื่มกินจะหายจากโรคได้ และเป็นแหล่งน้ำที่ตักน้ำส่งเข้าสำนักพระราชวัง ในโอกาสที่มีการทำน้ำสงที่ศักดิ์สิทธิ์ตลอดมา นี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่เล่าต่อให้ฟัง ขับรถกลับออกมาด้วยความสบายใจที่ได้ช่วยวิญญาณและเชื่อว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปจะไม่มีใครได้ยินเสียงบรรเลงมโหรีอีกต่อไป และดงละครก็คงจะเป็นตำนานต่อไปอีกนานแสนนาน เมืองดงละครอาจเป็นเพียงตำนานที่เล่าขาน หรืออาจเป็นเมืองลับแลที่อยู่จริงซ้อนทับอยู่กับป่าธรรมดา เมืองที่ไม่ได้ต้อนรับทุกคน เมืองที่ต้องการให้คุณเชื่อก่อนเห็น และถ้าคุณไม่มีศรัทธา คุณจะไม่มีวันเข้าใกล้ แม้แต่เงาของมัน คำถามคือ คุณพร้อมหรือยังที่จะเดินเข้าสู่ดงละคร เมืองที่ไม่มีใครเลือกจะไป แต่บางคนอาจไม่เคยกลับมา หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ